แม่นมาก คำทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในสีวันเกิด 30 เมษายน ดาวพฤหัสเคลื่อนย้าย จะมีข่าวดีเข้ามาแบบไม่คาดคิด สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายหมอดูชื่อดัง ได้ทำนายทายทักคนที่เกิดในสีวันเกิด 30 เมษายนนี้ เมื่อดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้าย จะมีข่าวดีเข้ามาสู่ชีวิตของคนที่เกิดในสีวันเกิดนี้แบบไม่คาดคิด ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเทศกาลสงกรานต์ได้ผ่านพ้นไปได้2 อาทิตย์ ดวงชะตาชีวิตของทุกท่านที่เกิดในสีวันเกิดนี้ จะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของท่านแบบไม่ขาดสาย ท่านจะร่ำรวยกลายเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน เหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคนที่เกิดในสีวันเกิด เมื่อถึงวันที่ 30 เมษายนที่จะถึงนี้ ดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้ายมาประจำวันเกิดของท่าน 1 ปีมี1 ครั้งเพียงเท่านั้น ถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอน นับจากวันที่ 30 เมษายนเป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตของท่านจะพลิก ไม่ว่าจะเป็นดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านจะถูกเปิด จึงส่งผลให้ชีวิตของท่านจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด เงินทองก็จะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของคนที่เกิดในสีวันเกิดนี้ไม่ขาดสาย สำหรับคนที่เกิดในสีวันเกิดนี้ มีวันอะไรบ้าง ดังนี้ 1. คนที่เกิดในวันจันทร์ เมื่อถึงวันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้าย ชีวิตหลังจากนี้ ท่านจะได้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆเรื่องหลายๆราว ที่ท่านนั้นได้แบกรับเอาไว้อยู่ ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยทุเลาเบาบางและหายไปในที่สุด ไม่ว่าท่านนั้นจะทำดีกับคนมากน้อยสักเพียงใด ที่ผ่านมาท่านนั้นก็ยังทำดีกับคนไม่ค่อยขึ้น ทำดีแค่ไหนก็ไม่มีใครมองเห็น ไม่สามารถพึ่งพาใครได้ นอกจากตัวของคุณเอง ถึงแม้ว่าท่านจะลำบากแค่ไหนท่านก็ไม่เคยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร เมื่อผ่านพ้นวันที่ 30 เมษายนเป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ปัญหาที่ยุ่งๆยากๆก็จะหายไปในที่สุด ดวงชะตาชีวิตที่ผ่านมาท่านเจอแต่เคราะห์กรรมหนักๆเรียกว่าปัญหาที่ท่านได้ประสบพบเจอที่ผ่านมาถือว่าหนักพอสมควร ทุกสิ่งทุกอย่างจะลดน้อยถอยลงไปมาก พื้นดวงชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งเรื่องการงานเรื่องการเงินก็จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านจะหมดทุกข์หมดเคราะห์หมดภัยแต่ในช่วงก่อนที่จะถึงวันที่30เมษายน ขอให้ทุกท่านที่เกิดในวันจันทร์จะทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆอาจจะมีบางเรื่องบางราวที่ทำให้ท่านนั้นใจร้อนและหงุดหงิดง่าย เมื่อผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ท่านจะร่ำรวยกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนเลยก็ว่าได้ วันเกิดวันที่2คนที่เกิดในวันพุธ เมื่อดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้ายในวันที่30เมษายน พื้นดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าดีเอามากๆไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการงาน ดวงทางด้านการเงิน โชคลาภวาสนาจะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ขาดสาย เคราะห์กรรมหนักๆที่ท่านได้เจอ ทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไปในช่วงที่จะถึงนี้ ท่านอาจจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จเป็น10เท่าตัว เงินทองก็จะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่าน มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บ ถือว่าพื้นดวงชะตาชีวิตของท่านแรงเอามากๆในช่วงที่จะถึงนี้ ขอให้ทุกท่านที่เกิดในวันพุธ อดใจรออีกนิดเดียวชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอย่างแน่นอน วันเกิดวันที่3สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัส ดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าที่ผ่านมายังติดติดขัดขัด จะหยิบจับอะไรหรือทำธุรกิจต่างๆก็ไม่เคยสำเร็จ เมื่อถึงวันที่30เมษายน ดวงชะตาชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยน เมื่อดาวใหญ่ได้เคลื่อนย้าย ดวงชะตาชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอน เพราะว่าพื้นดวงชะตาชีวิตของท่าน ท่านเป็นคนที่ขยันมากในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่สิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จเพราะความขยันของท่านอย่างแน่นอน ท่านจะร่ำรวยกลายเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านในธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่ กองทรัพย์สมบัติจะหล่นทับตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ถือว่าพื้นดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงนี้ในช่วงที่จะถึงนี้แรงเอามากๆอดใจรออีกนิดเดียวเพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตของท่านลำบากมามากพอแล้ว ขอให้ทุกท่านที่เกิดในวันพฤหัสเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้ดีขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับวันเกิดวันสุดท้าย คนที่เกิดในวันอาทิตย์ เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านจะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการงาน เมื่อถึงวันที่30เมษายน ดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้าย ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ จะผิดแปลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะมีข่าวดีหลายๆเรื่องหลายๆราวเข้ามาสู่ชีวิตของท่านอย่างแน่นอน เพราะท่านนั้นเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรในการทำงานอยู่แล้ว และเป็นคนที่มักให้โอกาสคนอื่น ถึงแม้จะทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น ผลบุญกุศลเหล่านี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องโชคลาภวาสนา ดวงชะตาชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะดวงทางด้านการเงิน เงินทองจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย ท่านอาจจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่1ในงวดที่จะถึงนี้ ขอให้ทุกท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ อดใจรออีกนิดเดียว จะมีข่าวดีเข้ามาสู่ชีวิตของท่านอย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดใน4วันเกิดนี้ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านแรงเอามากๆ เมื่อดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้าย ในวันที่30เมษายน จะมีข่าวดีหลายๆเรื่องเข้ามาสู่ชีวิตของท่านอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทาน อุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ยังจองล้างจองผ่านชีวิตของท่านอยู่ ผลบุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ ประกอบกับบุญเก่าจะหนุนนำชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะดวงทางด้านการงาน การเงิน หรือว่าดวงทางด้านโชคลาภวาสนา โดยรวมแล้วดวงชะตาชีวิตของท่านโดดเด่นเอามากๆในช่วงที่จะถึงนี้ ไม่ว่าจะเป็นดวงมหาเฮงดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี รวมถึงดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านจะถูกเปิด เมื่อถึงวันที่30เมษายนเป็นต้นไป ท่านจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1ในงวดที่จะถึงนี้ ท่านจะได้หยิบจับเงินหลักร้อยล้านพันล้าน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว จะมีบ้านหลังโต มีรถใหม่ป้ายแดง หรืออาจจะเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูลเลยก็ว่าได้ ขอให้ทุกท่านที่เกิดใน4วันเกิดนี้ น้อมรับคำทำนาย จากอาจารย์ชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค และขอให้ทุกท่านที่เกิดใน4วันเกิดนี้ กล่าวคำว่าสาธุ3ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากได้ ในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ สุดท้าย ขออำนวยอวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดใน4วันเกิดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ ช่วยดลบันดาลให้คนที่เกิดใน4วันเกิดนี้ ประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้ด้วยเทอญสาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ